และนี่คือ 5 เคล็ดลับการคิดแบบคนเก่งค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ลองฟัง 5 เคล็ดลับนี้ แล้วลองเอาไปทำดูกันเลยค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะ คนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกๆคนจะมี self-esteem ค่ะ คำว่า self-esteem หมายถึงการรักและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักและเคารพตัวเอง เราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และก็จะเชื่อว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราต้องการ เรามีศักยภาพและเราจะทำได้ การที่คุณรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะรักและเคารพตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะ และข้อ 2 ค่ะ เขาจะไม่รอค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ พอเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราทำได้ เมื่อศักยภาพของเราพร้อม ทุกๆอย่างพร้อม จะไม่ต้องรอแรงบันดาลใจเลยค่ะ ไม่ต้องรอว่าจะต้องมีใครกระตุ้น รู้ว่าจะต้องทำ ทำทันที ไปพร้อมกับความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมนะคะ แบกความเชื่อมั่นไปเต็มหลัง คิดว่าจะประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะว่าลงมือทำได้ทันทีและโฟกัสไปในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ข้อ 3 นะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยค่ะ เราจะเดินมุ่งหน้าไป แล้วก็ทำตามเป้าหมายของเรา โดยที่ไม่หันไปมองว่าใครเก่งกว่าเรา เพื่อที่จะทำให้เราท้อถอยหรือหมดกำลังใจ เราจะไม่มองไปที่คนที่ด้อยกว่าเรา เพราะว่าจะทำให้คุณประมาท เราไม่สนใจใคร เพราะว่าเป้าหมายเราใหญ่ เราจะมุ่งหน้าไปข้างหน้า โดยที่ความฝันของเราคือจุดที่เราโฟกัสเท่านั้น อย่าลืมนะคะ การโฟกัสหมายถึงการมองแค่จุดรวม จุดเดียว แค่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น คนส่วนใหญ่ที่จะประสบความสำเร็จคือการที่จะไม่วอกแวกไปสนใจเรื่องอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความฝันชัดเจน มุ่งหน้าไปเรื่องนั้น อย่างเดียว และข้อ 4 ค่ะ คนที่ทำตัวยิ่งเล็ก เขาเป็นคนยิ่งใหญ่ สังเกตไหมคะว่าคนที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นคนยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศเราหรือว่าจะเป็นระดับโลก คนส่วนใหญ่จะมีความอ่อนน้อมค่ะ ถ่อมตน นี่แสดงว่าเขาแสดงให้เราเห็นว่าผลลัพธ์ของความยิ่งใหญ่ของเขาต่างหากที่มันใหญ่ จนเขาไม่จำเป็นต้องทำตัวใหญ่ คนพวกนี้ไม่มีอีโก้นะคะ สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะเอามาปรับเลยแล้วก็เลียนแบบเลยค่ะ อีโก้ยิ่งเยอะ คุณยิ่งแย่นะคะ เพราะว่าการที่เขาไม่มีอีโก้เนี่ยจะทำให้เขาได้รับโอกาสดีๆเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เขาจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น เยอะแยะ และคุณจะไม่จบอยู่ที่คำว่ากูแน่ กูเก่ง และรู้แล้ว ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้เนี่ยนะคะ คิดว่าทุกๆคนน่าจะคิดเหมือนกัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะมีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือคนอื่น แล้วเห็นไหมคะว่าทุกครั้งเวลาที่โลกต้องการ หรือในประเทศเราไม่ว่าจะเป็นสังคมต้องการ ความยิ่งใหญ่จะกลับมาช่วยเหลือคนอื่นทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องศักยภาพหลายๆอย่าง หลายๆครั้ง แม้กระทั่งตัวเราเองค่ะ เราก็อยากจะเป็นคนที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น อยากจะแบ่งปัน แต่ว่าในเมื่อศักยภาพของเรายังมาไม่ถึง สิ่งนี้ถึงสำคัญมากๆเลยค่ะว่าเราต้องประสบความสำเร็จก่อน แล้วเราถึงจะช่วยคนอื่นได้ คนดีจะชอบช่วยเหลือคนอื่น คนดีจะอยากแบ่งปัน เพราะฉะนั้นคนดีควรจะประสบความสำเร็จ คิดเหมือนกันไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เคล็ดลับ 5 แบบที่เราสามารถเลียนแบบได้ ทำมันทันทีค่ะ แล้วก็ขอให้เรามุ่งมั่น ขอให้เราประสบความสำเร็จ เพราะเราจะคิดใหญ่ คิดแบบคนเก่ง ที่วันนี้เรามารับผลลัพธ์และการทำแบบเขา ทำเลยนะคะ หากคิดว่าวันนี้มีแรงบันดาลใจและมีแรงจูงใจมากพอ ก็เริ่มต้นได้เลย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ Coach Enjoy Podcast ขอบคุณค่ะ